ปาดปาดมาอวยกันต่อพี่น้องค่ะ ความปังความดังนะ3คิวที่ลอนดอน สุดยอดนะโตเกียวเนาะผู้ใดสิว่ายายอวยยอมรับนะฮะด้วยผลงานมาวัดกันผลงานไหม14 15 13 14 15นะคะมีใครบ้างอุ้ยแม็กซ์ลันน้องอาร์ตอุ้ยเจนนี่นะบ่าวกองบายน้องยูริก็มารวมทั้งพ่อ1 2 3 4 5 6ปู สุดยอดขนาดไหนแม่แม่นะ ชีวิตตกใจบทเลยว่าซั่น ขึ้นเบอร์ประเทศอังกฤษ ลองรับสายดูสรุปว่าจ้างงานโตเกียวมิวสิคค่อยละตกใจนึกว่ามีฉานะ <laughs> มียิงหลายเนาะข้ามประเทศโอ้โห สายตรงคอนเสิร์ตมัดจำเงินแล้วคอนเสิร์ตโตเกียวประเทศไต้หวัน19ตุลา68นะฮะ ว้าสุดยอด ด่วนด่วนด่วนคอนเสิร์ตโตเกียวที่ประเทศอังกฤษ เนี่ยอวยนะมาคุยด้วยผลงานถามว่าโพสต์ที่ยายจ๋ากล่าวถึงเอ่ยถึง เนาะนั่นก็คือความรู้สึกจากใจมันผิดตรงไหนเพราะฉันเสียความรู้สึกจริงๆเพราะฉันก็รักเขานะยังใช้คำนะเพราะก็ดูติดตามเขามาตลอดเนาะในหัวใจแต่กลับกลายว่ายกไปฟาดหัวข้อนะคุณนายมาดามนะคะว่าค่อย อวยจะให้เสียผู้ใหญ่บ้าน มันไม่เกี่ยวมันคนละส่วนแยกเป็นส่วนๆตัวเองอะจับนี้ไปใส่นั้นใส่นั้นไปใส่นี้ไหนบอกว่าจะหยุดไม่พูดถึงเขาไงโอ้ยทำเป็นหวังดีหวังดีแบบนี้เรียกว่าหวังดีไหมเอ่ยนะฝากถึงฉันอวยค่ะฉันยอมรับค่ะนะ วันนี้22วันนี้วันที่22นะ มีนาเมืองชุมแพเนี่ยงานประจำร่วมของดีปะแม่เอ่ยพ่อเอ่ยเฮาก็ไปมีความสุขของเฮานะฮะ เนาะในหัวใจแล้วแต่ใครจะคิดชีวิต ถ้าไม่พอใจนะ ก็เอาที่สบายใจแต่ถ้ามุมมองก็อย่างว่าแหละโพสต์นั้นเป็นโพสต์ที่น่าเสียหายตรงไหนนะ เหมือนกับคนด่าหยาบด่าแม่ด่าพ่อด่าตะกุยเข้ามาบ้านยายจ๋าเนี่ย ยายจ๋าด่ากลับในคำเดียวกับที่เธอด่าไหมอะนะสำหรับ FC นะคะที่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเราเนาะไม่ได้สร้างภาพให้ใครสวยแต่มันเป็นนิสัยของเรานะฮะ ที่ไม่อยากที่จะ นั่นเนาะ ตื่นแล้วตื่นแล้วพะนะเอ้ยตามบ่ทันตื่นเช้ามาเคลียร์ระบบหลังบ้านอยู่เอ้ยไลฟ์สดบ่ได้นี่อารมณ์ <laughs> อารมณ์เสียโหเป็นเดือนเลยนะ บาย21เดือนเมษาพุ่นน่ะ สิได้ไลฟ์สดคืนนะ